พูดถึงคนขี้โกงนี่มันโกงได้ทุกอย่างสารพัดนะท่านผู้ฟังโกงเงินโกงสมบัติโกงวัด โกงข้อสอบ โกงตาชั่ง เรียกว่ามันโกงได้ทุกอย่างถ้าคนขี้โกงนะ ที่ครอบครัวหนึ่งในจังหวัดลพบุรีครับ หัวหน้าครอบครัวชื่อนายสุภาพ นายสุภาพเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจเมตตากรุณา เป็นที่รักของเพื่อนบ้านแล้วก็ทุกคนที่ได้รู้จักกับแก ส่วนภรรยาของแกเนี่ยชื่อนางทวิน นางทวินคนนี้เป็นคนมีอุปนิสัย ตรงข้ามกับนายสุภาพนะ ตรงข้ามกันแบบฟ้ากับดินเลย คือนางทวินเนี่ยเป็นคนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้โดยไม่คิดคำนึงถึงความถูกต้องขอให้ได้ในสิ่งที่ตัวต้องการจะได้เท่านั้นเป็นพอ ทีนี้สองผัวเมียคู่นี้เขาก็มีลูกสาวอยู่ สองคน เป็น ผู้หญิงที่รูปร่างหน้าตาสวยทั้งคู่ แต่ว่านิสัยของพี่น้องนี่ไม่เหมือนกันเลย คนโตชื่อพิกุล คนนี้ได้เลือดแม่มาเต็มที่เลย ส่วนน้องชื่อชบา ชบานี่น้ำใจดีแบบพ่อเป็นคนโอบเอื้ออารี ทั้งสองก็มีอายุห่างกันเพียงแค่2 ปีเท่านั้น เมื่อเติบโตเป็นสาวเต็มตัวก็เป็นธรรมดาอยู่เองที่จะมีหนุ่มๆมาหมายปอง พิกุลพี่สาวเนี่ยรู้สึกจะมีเสน่ห์มากกว่าน้องสาวเนื่องจากเป็นคนมีจริตจะก้านรู้จักหวานเสน่ห์ เล่นหูเล่นตากับบรรดาหนุ่มๆผิดกับชบาน้องสาวที่ค่อนข้างจะซื่อแล้วก็วางตัวเงียบๆก็เลยไม่ค่อยมีใครกล้าข้องแวะด้วย ดังนั้นพิกุลผู้พี่เนี่ยก็มักจะมีหนุ่มๆมารุมตอมอยู่เสมอ นางทวินนะเมื่อเห็นว่าลูกสาวคนโตมีลูกชายมาติดพันมากมีผู้ชายมาติดพันเยอะ ความคิดที่จะหาเงินจากบรรดา หนุ่มๆเหล่านั้นก็เกิดขึ้นในสมอง เพราะแกเป็นคนเห็นแก่ได้ เพราะฉะนั้นนางทวินก็เลยพยายามที่จะคัดเลือกเด็กหนุ่ม ซึ่งจะ เอามาเป็นลูกเขยเนี่ย ว่าให้เป็นลูกของคนมั่งมีมีฐานะ จะเลือกไอ้ชนิดนั้นแหละให้คบหากับลูกสาว ส่วนหนุ่มคนไหนเป็นลูกคนจน นางทวินก็จะกีดกันไม่ให้เข้าใกล้ ซึ่งก็สมความตั้งใจของแก มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งเป็นลูกเฒ่าแก่โรงงานกระเบื้องมาชอบพอพิกุล นางถวิลก็บอกให้ฝ่ายชายมาสู่ขอ โดยเรียกค่าสินสอดเสียแพงลิบเพราะรู้ว่าเขารวย ด้วยความที่หลงรักพิกุลอย่างมากมาย เจ้าเด็กหนุ่มคนนี้ก็พยายามคาดคั้นให้พ่อแม่มาสู่ขอพิกุลให้ และเมื่อสามารถตกลงเรื่องสินสอดทองมั่นเป็นที่พอใจกันแล้ว งานแต่งงานก็ถูกจัดขึ้นอย่างสมเกียรติ แต่ว่าไม่มีใครรู้ว่า ในเวลาเดียวกันนั้นนางถวิลก็แอบไปตกลงรับสินสอดจากอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งเขาก็หลงรักพิกุลเหมือนกัน แต่ว่าฝ่ายหลังนี่มีฐานะหน้าที่การงานดีเป็นลูกของข้าราชการผู้ใหญ่คนหนึ่งในจังหวัดนะ เมื่อถึงวันแต่ง นางถวิล แล้วก็พิกุลลูกสาวก็เบี้ยวลูกชายเฒ่าแก่โรงกระเบื้องเฉยๆ ทั้งที่รับเงินค่าสินสอดราคาแพงจากเขามาแล้ว โดยออกอุบายให้พิกุลหนีไปอยู่ที่อื่น หรือว่าเรียกว่าหนีขันหมากไปนั่นเอง ครั้นเมื่อฝ่ายชายไม่ได้แต่งแล้วก็ต้องเป็นม่ายขันหมากก็ทำให้เกิดความเสียใจแล้วก็อับอายผู้คนเป็นอย่างมาก ดังนั้นก็เลยทวงเงินสินสอดที่ให้ไปกลับคืน แต่ก็ได้รับการปฏิเสธจากนางถวิล โดยอ้างว่าพิกุลมันหนีไปพร้อมกับเงินสินสอดเอาไปหมดเลย การกระทำของนางถวิลแล้วก็ลูกสาวเนี่ยนับว่าเป็นการโกงกันอย่างหน้าด้านๆก็ว่าได้ แม้ว่านายสุภาพซึ่งเป็นพ่อเนี่ยจะห้ามปรามยังไงก็ไม่เป็นผล สองแม่ลูกก็ภาคภูมิใจกับความชาญฉลาดของตัว โดยไม่ได้คำนึงแม้แต่น้อยว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยสร้างความปวดร้าวให้กับหนุ่มลูกเจ้าของโรงกระเบื้องเหลือจะกล่าว ความสำเร็จในครั้งแรกก็ทำให้สองแม่ลูกได้เงิน จากการโกงสินสอดทองมั่นเป็นจำนวนมากพอสมควร แต่แทนที่จะสำนึกผิดกลับย่ามใจ คราวต่อมาก็ร่วมกันวางแผนที่จะโกงเงินสินสอดจากหนุ่มคนที่สองอีก แต่คราวนี้มันไม่ง่ายเหมือนกับครั้งแรก เพราะว่าฝ่ายชายซึ่งเป็นคนทั้งมีเงินมีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงนี่ ไม่ยอมโอนอ่อนผ่อนตามง่ายๆเหมือนคราวแรก ดังนั้นเมื่อหลีกเลี่ยงไม่ได้พิกุลก็เลยจำเป็นจะต้องแต่งงานด้วยกับผู้ชายคนที่สองเนี่ย การแต่งงานกับผู้ชายที่ตัวเองไม่ได้รักก็ทำให้พิกุลรู้สึกเหมือนกับตกนรกทั้งเป็น มันสร้างความชอกช้ำให้กับพิกุลเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุนี้เองก็ทำให้ชีวิตแต่งงานของพิกุลเกิดรอยร้าวจากภายใน ในระยะเวลาอันรวดเร็ว พิกุลกับสามีก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เว้นแต่ละวัน แล้วเมื่อความเบื่อหน่ายทวีความรุนแรงขึ้นพิกุลก็หาทางออกด้วยกันแอบคบหากับผู้ชายคนหนึ่ง แล้วก็ต่อมาก็เป็นชู้กัน เรื่องราวการนอกใจสามีของพิกุลนั้นนางถวิลซึ่งเป็นแม่ก็ร่วมรับรู้ด้วย แทนที่จะห้ามปรามลูกสาวกลับเห็นดีเห็นงามด้วย เพราะเห็นว่าผู้ชายชู้คนนี้เป็นคนมีเงิน อีกทั้งลูกสาวตัวเองก็ชอบด้วย นางถวิลก็เลยส่งเสริมให้ทั้งชายโฉดหญิงชั่ว สวมเขาให้กับลูกเขยตัวเอง ทั้งสองลอบคบหากันมาเป็นเวลานานพอสมควร โดยมีนางถวิลช่วยเป็นเกราะกำบังให้นะ เวลาเขาถามนางถวิลก็ช่วย อ้างโน่นอ้างนี่นะหาทางหลีกทางเลี่ยงให้กับลูกสาวไว้ทำชั่ว แต่แล้วความลับก็ไม่มีในโลกเมื่อเรื่องราวฉาวโฉ่ของคนทั้งสองมันแดงขึ้น วันหนึ่งสามีของพิกุลก็เกิดจับได้คาหนังคาเขาอย่างชนิดที่ไม่อาจจะแก้ตัวได้เลย แรงหึงบวกกับโกรธจัด ก็ทำให้สามีของพิกุลเกิดบันดาลโทสะขึ้นมา ตรงเข้าตบตีพิกุลอย่างเอาเป็นเอาตาย นางถวิลเห็นอย่างนั้นก็เข้าไปห้ามปรามพยายามขัดขวางไม่ให้ลูกเขยทำร้ายลูกสาวตัว ความชุลมุนที่เกิดขึ้นก็ทำให้นางถวิลโดนลูกเขยเหวี่ยงหมัดเข้าใส่ที่ท้องน้อยอย่างแรง หมัดลูกหลงทำให้ นางถวิลทรุด แล้วก็ร่วงตกจากบันไดเลยนะ ร่างผอมบางของนางถวิลกลิ้งหลุนหลุนลงมายังพื้นดินเบื้องล่างแล้วก็สลบอยู่ตรงตีนบันได ท่ามกลางความตกตะลึงพรึงเพริดของชาวบ้านซึ่งอยู่ บริเวณใกล้เคียง ร่างนางถวิลถูกนำส่งโรงพยาบาล ขณะที่ยังสลบสลายไม่ได้สติอยู่ และเมื่อหมอตรวจดูอย่างละเอียดก็พบว่าที่ศีรษะนางถวิลได้รับความกระทบกระเทือนอย่างหนัก เนื่องจากฟาดกับขั้นบันไดขณะที่กำลังกลิ้งลงมา แล้วก็เมื่อรู้สึกตัวขึ้นมาอีกครั้ง นางถวิลอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้หมอว่าอย่างนั้น แล้วก็จริงตามที่หมอบอกเพราะว่าหลังจากที่นางถวิลฟื้นขึ้นมา ปรากฏว่ากลายเป็นคนเสียสติความทรงจำบกพร่องบางครั้งก็จำคนที่รู้จักได้บางทีก็จำอะไรไม่ได้เลยแม้กระทั่งสามีแล้วก็ลูกของตัว ส่วนพิกุลหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ครั้งนั้นแล้ว ก็ถูกสามีทิ้ง แล้วชายชู้มันก็ปลีกตัวหนีออกห่างไป จากหญิงสาวที่เคยได้ชื่อว่ามีความงามมีเสน่ห์มากที่สุดในตำบล ก็กลับกลายเป็นผู้หญิงไร้ค่าไร้ราคาไม่มีใครต้องการ ซ้ำยังถูกรังเกียจเดียดฉันจากผู้คน ถูกตราหน้าว่าเป็นผู้หญิงหลายใจมากชู้หลายชาย ไปที่ไหนใครก็ไม่อยากจะให้ขึ้นบ้านเข้าบ้าน ไปซื้อของเขาก็ไม่อยากจะขายให้ แล้วในที่สุดเธอก็ทนความอับอายของผู้ ต่อผู้คนไม่ไหวก็เลยหลบหนีไปอยู่ที่อื่นแล้วก็ไม่กลับไปบ้านอีกเลยเป็นเวลานับ10 ปี หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นประมาณ3 ปี นายสุภาพสามีของนางถวิลก็เสียชีวิตลงอย่างสงบก็ทิ้งนางถวิลให้อยู่กับครอบครัวของชบา ชบาลูกคนเล็กเนี่ยแต่งงานกับผู้ชายที่เธอรักแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายนะ ต้องมาอาศัยชบาอยู่ จนกระทั่งนางถวิลอายุได้ประมาณ60ปีเศษถึงได้จบชีวิตลง เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ท่านผู้ฟังอาจจะมองไปได้หลายแง่หลายมุมบางคนอาจจะรู้สึกว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องบังเอิญ ไม่ได้ชี้ชัดให้เห็นว่าเป็นเรื่องเวรกรรมที่ตามสนองเป็นเพียงวิถีชีวิตของคนบางคนเท่านั้น แต่หากจะพิจารณากันให้ถี่ถ้วนแล้วก็จะพบว่า ชีวิตของแต่ละคนเนี่ยดำเนินอยู่ด้วยบทบาทแห่งกรรม ที่เป็นตัวกำหนดไว้ให้ทุกอย่างดำเนินไปได้โดยวิถีแห่งกรรมนั่นเอง แกก่อกรรมขึ้นมาในชาติปัจจุบันทันตาเห็นแล้วแกก็ได้รับผลกรรมนั้นโดยทันทีเหมือนกัน การทำดีเนี่ย จะก่อให้เกิดผลดี วิถีชีวิตที่ดำเนินอยู่ก็จะพบแต่สิ่งดีๆเจอคนก็เจอคนดีๆเจอเหตุการณ์ก็เจอเหตุการณ์ดีๆแต่ถ้าหากกรรมชั่ว ก็ตรงกันข้ามนะครับ เกิดเหตุการณ์ชั่วชั่วเจอคนชั่วชั่ว แล้ววิถีชีวิตก็จะดำเนินอยู่ท่ามกลางความชั่วร้ายนะ แล้วก็จะต้องจบลง อย่างเช่นนางถวิลและพิกุลสองแม่ลูกผู้ช่อฉนโกงสินสอดชาวบ้านเขานี่เองครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นแถวมหาชัยหลายปีมาแล้วครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่ออุมาวสี เธอเป็นสาวคนหนึ่งซึ่งไม่ได้มีอะไรวิเศษวิโสไปฝ่าหญิงใดหรอก นอกจากชื่อเพราะ ที่บ้านเลี้ยงกุ้งแต่ขาดทุนอุมาวสีก็เลยขอไปทำงานที่โรงงานแช่แข็งอาหารทะเลแห่งหนึ่ง ก็นั่งรถสองแถวที่โรงงานรับส่งสมัยนั้นค่าแรงยังไม่ถึง100รวมโอด้วยก็จะได้อยู่ที่125 บาทก็จัดว่าพอๆกับค่าแรงขั้นต่ำนั่นแหละ คนที่หมู่บ้านในตำบลที่อุมาวสีอยู่มาทำงานโรงงานนี้กันหลายสิบคน อุมาวสีในตอนนั้นอายุ21 ปีเป็นลูกคนโตมีน้องชายอีกคน น้องชายก็ไม่ได้ร่ำเรียนต่อ จบแค่ป.7 ก็ออกมาช่วยพี่ช่วยพ่อทำวังกุ้ง แต่ว่าปีนี้ขาดทุนย่อยยับมีที่อยู่5 ไร่ก็ติดหนี้ธนาคาร น้องชายอายุ19ก็ได้มาทำงานโรงงานเดียวกับอุมาวสีด้วยเพื่อช่วยค่าใช้จ่ายในครอบครัว อุมาวสีไม่ได้สะสวยอะไรแต่พ่อแม่ตั้งชื่อซะ ไพเราะเพราะพริ้งยาวเหยียดนะก็คือฟังแต่ชื่อก็คิดว่างามเลิศ คนอื่นเขาจะเรียกชื่อเล่นสั้นๆ แต่อุมาวสีนี่ไม่มีชื่อเล่น พ่อแม่จะเรียกซะเต็มยศ น้องชายอุมาวสีก็เช่นเดียวกันไม่มีชื่อเล่นนะชื่อนายอนุชา อุมาวสีนี่มีนิสัยเย่อหยิ่งก็เลยไม่ค่อยพูดกับใคร จะสนิทกับเพื่อนที่อยู่ใกล้กันแค่ 2-3 คนเวลาพักเที่ยง อนุชาน้องชายก็จะไปนั่งกินข้าวกับเพื่อนๆเอาข้าวใส่ปิ่นโตมากิน ส่วนอุมาวสีจะนั่งกินคนเดียวไม่รวมกับใคร วันเงินออกถึงจะไปกินก๋วยเตี๋ยวหวานเย็นหน้าโรงงานสักครั้งหนึ่ง สมัยนั้นโรงงานนี้ยังไม่มีโรงอาหารยังไม่มีร้านอาหารมาขายเหมือนกับตอนนี้ นายสุทนนี่เป็นหัวหน้าแผนกที่อุมาวสีทำอยู่ สุทนมีหน้าที่คอยคุมคอยเดินดูตลอดให้พนักงานเรียงหมึกใส่ถาดเพื่อจะส่งเข้าห้องเย็น นายสุทนมีเมียแล้วชื่อนางกบอยู่อีกแผนกหนึ่งที่จะเป็นแผนกแกะกุ้ง ตอนเย็นก็จะกลับบ้านพร้อมกันแต่ว่าคนละคันกับอุมาวสี ความเย่อหยิ่งของอุมาวสีนี่รู้กันทั้งแผนก พวกผู้ชายก็บอกว่ายิงแบบเนี้ย ถ้าได้เป็นเมียจะทิ้งให้น้ำตาร่วงเชียว สุทนก็รู้สึกหมั่นไส้อยู่ไม่ใช่น้อยก็คิดว่าถ้าไม่มีเมียจะหลอกฟันแล้วทิ้งซะ เวลาที่นายสุทนสอนว่าจะต้องเรียงหมึกยังไงอุมาวสีก็ทำเป็นยืนคอแข็งไม่กล่าวขอบคุณสักคำสุทนก็ไม่อยากจะพูดด้วยไม่อยากจะสอนกะว่าครบ3 เดือนจะไม่ให้ผ่านงาน จะเขียนรายงานขึ้นไปเสนอฝ่ายบุคคลว่าใครผ่านหรือไม่ผ่านงาน อยู่มาวันหนึ่งอยู่ๆอุมาวสีขอเข้าห้องน้ำ วันนั้นแม่บ้านจะต้องเทคลอรีนลงในอ่างให้พนักงานเดินผ่านฆ่าเชื้อเธอเป็นแม่บ้านคนใหม่ ก็เผลอใส่คลอรีนมากไปหน่อย อุมาวสีเดินผ่านออกไปก็รู้สึกฉุนมากกลิ่นมันแรงกว่าทุกวัน ตอนที่เข้างานตอนเช้าเนี่ยยังเหม็นน้อยกว่านี้มาก พอเดินเข้ามาในที่ทำงานก็ทำให้อุมาวสีล้มลง เหมือนกับจะเป็นลมสุทนและทุกคนเห็นก็ตกใจสุทนก็รีบวิ่งไปอุ้มอุมาวสีเข้าห้องพยาบาล ที่โรงงานให้นอนพัก นะแล้วก็ต้องถอดเอี้ยมกับรองเท้าออก สุทนก็ช่วยเต็มที่หายาแก้เวียนหัวให้กิน เอายาดมมาให้ดมแล้วก็เฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดเป็นชั่วโมง ช่วงนั้นพยาบาลประจำโรงงานยังไม่มีถ้าใครป่วยกระทันหันหัวหน้างานก็จะให้มานอนพักที่ห้องนี้ ปฐมพยาบาลเบื้องต้นไปก่อนจนกว่าจะดีขึ้น ถ้าอาการแย่ก็จะมีคนพาส่งโรงพยาบาล อุมาวสีที่ไม่เคยโดนมือชายก็รู้สึกหวั่นไหวเขินอายอยู่ไม่ใช่น้อย นายสุทนเพิ่งเห็นว่าอุมาวสีมีผิวขาวนิ้วมือเรียวงามนิ้วเท้าหลังเท้าดูขาวสะอาดกว่านางกบเมียของตัวมาก เนื้อตัวของอุมาวสีก็นุ่มนวลเวลาที่ตนอุ้ม ก็ทำให้สุทนในจิตใจปั่นป่วนนึกชอบอุมาวสีสาวที่หน้างออยู่ตลอด อุมาวสียิ้มให้แล้วก็ยกมือไหว้และเป็นครั้งแรกที่สุทนเห็นรอยยิ้มของอุมาวสี ก็รู้สึกว่าเธอก็มีความรู้สึกว่าก็น่ารักดี ตั้งแต่วันนั้นอุมาวสีก็จะยกมือไหว้สุทนทุกเช้าแล้วก็ยิ้มให้ ต่อมาทั้งสองก็มีใจให้กัน ทั้งที่อุมาวสีก็รู้ว่าสุทนมีเมียแล้ว สุทนเนี่ยแอบส่งจดหมายให้อุมาวสีเวลาที่ไปยืนข้างๆทำท่าคุมงาน เสร็จแล้วก็แอบยัดใส่มืออุมาวสีตอนใกล้เที่ยง โดยที่คนงานอื่นไม่ได้สังเกตเพราะตั้งหน้าตั้งตาเรียงหมึกกันอยู่ อุมาวสีก็มีใจให้ถึงไม่มีโอกาสส่งจดหมายให้แต่เวลาที่อุมาวสีเดินไปห้องน้ำนายสุทนก็แกล้งเดินทำทีว่าไปห้องน้ำผู้ชาย แต่ดักเจอตรงทางเดินแล้วก็ได้พูดกัน 2-3 คำ ก็นัดแนะอุมาวสีให้ไปเจอกันที่ตลาดในวันอาทิตย์ตอน 10 โมงเช้า อุมาวสีก็พยักหน้าและรับคำทั้งสองก็แอบติดต่อกันเงียบๆไม่มีใครรู้อยู่ต่อหน้าคนอื่นก็ทำเป็นไม่สนใจกันแต่ว่าแอบนัดเจอกันแทบทุกอาทิตย์ นายสุทนก็บอกกับเมียว่าอยู่บ้านทำงานบ้านแล้วก็คอยดูลูกวัย2 ขวบไปนะ เดี๋ยวเรื่องกับข้าวตัวจะเป็นคนซื้อให้เองในวันอาทิตย์ นางกบก็รู้สึกปลื้มใจที่ผัวเอาอกเอาใจ กบเคยบอกอยากจะไปซื้อของเองมั่งสุทนก็บอกว่าระยะเนี้ยดูลูกในวันหยุดเถอะ ให้แต่ยายตาดูให้แกก็คงจะเหนื่อยเราเป็นแม่ก็ต้องดูเองมั่ง ส่วนอุมาวสีนี่ออกจากบ้านทุกอาทิตย์ แม่ก็บ่นว่าจะไปอะไรนักหนาไปตลาดทำไมทุกอาทิตย์ อุมาวสีก็บอกว่าหนูทำงานเหนื่อยไม่เห็นเดือนเห็นตะวันตั้งแต่เช้ายันมืด เหมือนติดคุกให้หนูออกไปดูอะไรบ้างเถอะ แม่ก็บอกว่า น้องแกเจ้าอนุชามันเป็นผู้ชายไม่เห็นมันจะอยากเที่ยว อยู่บ้านถ้าไม่ได้ช่วยงานพ่อมันก็นอนพักเงินทองก็ให้แม่หมด อุมาวสีก็ว่าก็เรื่องของมันนี่หนูก็ไม่ได้ใช้เงินมากมายแค่ค่ารถไปกลับ6 บาทซื้อของกินก็ไม่เกิน100เสร็จแล้วต่อมาสุทนกับอุมาวสีก็ลักลอบได้เสียกัน หลายเดือน แต่ความลับไม่มีในโลกวันหนึ่งเพื่อนที่ทำงานโรงงานเดียวกันแล้วก็อยู่บ้านใกล้กันนางกบ ไปเจออุมาวสีกับสุทนเนี่ยเดินควงกันขึ้นรถ3 ล้อเครื่องเลี้ยวไปทางที่มีโรงแรม หล่อนก็รีบกลับมาบอกกับนางกบแล้วก็บอกให้นางกบเก็บอาการไว้ก่อนรอดูพฤติกรรมของสุทนกับอุมาวสีก่อนว่าจะเป็นอย่างไร เมื่อมั่นใจแล้วค่อยฉีกหน้าอุมาวสีที่โรงงานแต่ต้องนอกโรงงานนะ เอาที่จอดรถหน้าโรงงานก็ได้ขากลับคนเยอะดี ถ้าทะเลาะกันในโรงงานจะถูกไล่ออกทั้งคู่นางกบนี่เร่าร้อนในใจเหลือเกินแต่ก็พยายามอดกลั้นไว้ตามที่เพื่อนบอก ด้านอุมาวสีก็บอกกับสุทนว่าเราหนีไปอยู่ด้วยกันเถอะพี่ ตอนนี้หนูคิดว่าหนูท้องแล้วนายสุทนก็ตกใจ ท้องเหรอแบบนี้ก็ต้องกินยาหรือว่าทำยังไงก็ได้ให้เด็กมันออกมา พี่ยังไม่พร้อม อุมาวสีก็บอกพี่พูดแบบนี้ได้ไงอ่ะ นี่ลูกเรานะไหนพี่บอกเบื่อเมียที่บ้านแล้วอ่ะแล้วพี่ก็รักหนูแล้วแล้วทำไมพี่ไม่เลิกกับเมีย สุทนก็บอกว่าเมียพี่เขาไม่ได้ทำอะไรไม่ดีนี่พี่ทิ้งเขากับลูกไม่ลงหรอกอุมาวสีก็น้ำตาคลอทีเดียว แต่พี่ทิ้งหนูได้ใช่ไหมอ่ะ คิดที่จะฆ่าลูกของเราได้ลงคอ สุทนก็บอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นเดี๋ยวขอเวลาพี่สักนิดได้ไหมพี่นะพูดได้อะสิว่าขอเวลาแต่ว่าท้องมันจะโตขึ้นเรื่อยๆนะพี่ เอาเถอะนะช่วงนี้เราห่างกันสักระยะหนึ่ง เดี๋ยวพี่จะจัดการให้พี่ไม่ทิ้งหรอกพี่จะค่อยๆหาทางออก นายสุทนพูดไปอย่างนั้นทั้งที่มืดแปดด้าน อุมาวสีไม่ใช่คนโง่พอสุทนพูดแบบนั้นก็แสดงว่าสุทนเห็นเธอเป็นแค่ของเล่น เมื่อแยกย้ายกันอุมาวสีก็ไปนั่งอยู่ท่าน้ำหน้าตลาด มองเรือจ้างที่แล่นรับคนข้ามฟากเห็นหลายคนเขาจูงลูกขึ้นจากเรือมาหาซื้อของในตลาด อุมาวสีก็คิดว่าตัวเองคงจะไม่มีโอกาสมีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขได้แบบนี้ เสร็จแล้วเธอก็เดินมาที่ท่ารถมาขึ้นรถกลับบ้านด้วยอาการเศร้าหมอง ส่วนทางด้านนายสุทนก็ซื้อของแค่อย่างสองอย่างไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรจิตใจกำลังสับสน พอกลับมานางกบก็นั่งรอถามว่าทำไมได้ของมาแค่นี้ไปมาตั้งนาน สุทนก็พูดแบบหัวเสีย มันก็ได้แค่นี้แหละอ่ะนี่เงินทอน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปซื้อเองก็แล้วกัน อุมาวสีเขียนจดหมายระบายทุกสิ่งทุกอย่างลงในกระดาษในความผิดพลาดของตัวเอง ที่ยอมเสียตัวให้ผู้ชายง่ายๆโดยไม่ได้อะไรพอท้องเขาก็ไม่ต้องการลูกในท้องตัว ต้องอับอายถ้าหากว่าท้องโตขึ้นมาแล้วหาพ่อไม่ได้ เธอไม่เคยชายตามมองผู้ชายคนไหนและบัดนี้เธอกลับแอบมีอะไรกับผัวชาวบ้าน เธอเขียนขอโทษพ่อแม่บอกลาน้อง เสร็จแล้ว อุมาวสีก็ผูกคอตายกับขื่อบ้านในคืนนั้น พ่อแม่รู้ก็ใกล้ฟ้าสางแล้วแม่ลุกหุงข้าวอนุชาน้องชายจะอาบน้ำไปทำงาน พ่อออกไปวังกุ้ง ทุกคนช็อกกับภาพที่เห็นไม่รู้สาเหตุการตายของอุมาวสี จนกระทั่งพ่อได้สติบอกแม่ให้ลองไปดูในห้องสิว่าอุมาวสีได้เขียนสั่งลาอะไรไว้บ้าง พ่อกับอนุชาก็ช่วยกันนำร่างอุมาวสีลงมา รถโรงงานมาบีบแตรรออยู่ประมาณ5 นาที เมื่อไม่มีใครออกมาขึ้นรถก็ออกรถไปโดยที่ไม่มีใครรู้ ว่าสองพี่น้องทำไมถึงหยุดงานในวันนี้ เมื่อเตรียมจัดงานศพชาวบ้านก็รู้แค่อุมาวสีผูกคอตายโดยไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ อนุชาน้องชายนี่แค้นนายสุทนมาก เมื่อนำศพพี่สาวไปวัดรอรดน้ำศพตอนบ่ายๆก็รอญาติมา อนุชาก็ขึ้นรถมาโรงงานให้ทันเที่ยงก็ขอยามเข้าไปบอกจะมาลางาน ยามก็อนุญาตเพราะเห็นว่าเป็นคนงานที่นี่ เมื่ออนุชาเห็นสุทนเตรียมจะกินข้าวกับเมียแล้วก็เพื่อน อนุชาก็พูดว่าไอ้ทน พี่กูผูกคอตายแล้วมึงมันเลวมึงทำผู้หญิงท้องแล้วไม่รับมึงมีเมียแล้วมึงก็ยังแอบไปมีอะไรกับพี่กู พนักงานได้ยินกันทั่ว นายสุทนก็ปฏิเสธบอกกูไม่รู้เรื่องมึงพูดอะไรอนุชาก็ต่อยเปรี้ยงเข้าปากสุทน ที่ลุกขึ้นยืนทั้งคู่ก็เลยต่อสู้กัน จนหลายคนต้องห้ามกันยามก็รีบดึงอนุชาให้ออกไปนอกโรงงาน เหตุการณ์นี้สุทนถูกไล่ออกจากงาน นางกบนี่ช้ำใจมาก ไม่โทษอุมาวสีฝ่ายเดียว นายสุทนจะต้องมีใจด้วยก็ทนที่จะอยู่กับนายสุทนไม่ได้ก็ขอเลิกสุทนก็เลยบอกว่าจะไม่เลิกกับกบหรอก แต่จะไปทำงานที่อื่นสักพักแล้วจะกลับมา แต่ 3-4 ปีแล้วสุทนก็ไม่ได้กลับมา นางกบก็เลยมีผัวใหม่ อุมาวสีก็เหลือแต่ชื่อให้หลายคนจดจำไม่คิดว่าผู้หญิงที่เย่อหยิ่งจะทำตัวแบบนี้ แม้ว่าร่างกายจะเป็นเถ้าธุลีไปหมดแล้วแต่อนุชาน้องชายก็ไม่เคยลืมเรื่องของพี่สาว แล้วก็เมื่อเขามีลูกมีเต้าเขาได้สอนลูกสาวของตัวให้อยู่ในศีลในธรรมอย่าทำแบบป้าชีวิตจะต้องหม่นหมองมีแต่จะต้องเสียใจแบบป้าอุมาวสีครับ